สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็พบกับคุณครูไข่มุกนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์ ช่วงปิดเทอมนักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้านกันบ้างหรือเปล่า ในวันนี้คุณครูไข่มุกจะมีเนื้อหาอะไรมาสอนนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อม ๆ กันเลยนะคะ เรื่องที่คุณครูไข่มุกจะสอนในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ การสถาปนาราชธานีนะคะ บริเวณที่ตั้งของพระบรมมหาราชวังนั้น เคยเป็นสถานีการค้าขายกับชาวต่างประเทศ ในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช มีพระนามเดิมว่าบางกอก ซึ่งในขณะนั้นมีผู้อาศัยอยู่นะคะ เป็นชาวจีน รัชกาลที่หนึ่งเลยให้ชาวจีนเนี่ยนะคะ ย้ายไปอยู่ตำบลสำเพ็ง หลังจากนั้นในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ขณะที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุได้ สี่สิบห้า พรรษา ได้ทรงประกอบพิธีปราบดาภิเษกขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ทรงพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระบรมราชาธิราชรามาธิบดี แต่ในปัจจุบันนะคะ ผู้คนนิยมเรียกพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ถือว่าพระองค์เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีเลยนะคะนักเรียน สาเหตุของการย้ายราชธานีนะคะ จากกรุงธนบุรีมาตั้งที่กรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ประการที่หนึ่งเลยนะคะ กรุงธนบุรีเป็นเมืองอกแตกทำให้ยากแก่การรักษาพระนคร เวลาข้าศึกบุกค่ะ สอง กรุงธนบุรีอยู่ในท้องทุ่งน้ำนะคะทำให้เกิดการกัดเซาะตลิ่งชันได้ง่ายค่ะ สาม บริเวณพระราชวังเดิมของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชคับแคบ มีวัดขนาบทั้งสองข้างนะคะ นั่นก็คือวัดแจ้งและวัดท้ายตลาดค่ะทำให้ยากแก่การขยายพระราชวังให้กว้างออกไปนะคะ การปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ รัชกาลที่หนึ่งทรงออกแบบอย่างการปกครองประเทศ ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแห่งกรุงศรีอยุธยาค่ะ กล่าวคือ พระมหากษัตริย์ทรงมีอำนาจสูงสุดและเด็ดขาดในการปกครองประเทศ มีอัครเสนาบดีสองตำแหน่ง ภายในเมืองมีจตุสดมปกครองตามหน้าที่ ส่วนการปกครองหัวเมืองแบ่งออกเป็นสามส่วนได้แก่ การปกครองส่วนกลาง การปกครองส่วนหัว และการปกครองเพชรราชค่ะ หนึ่งเลยนะคะ การปกครองราชธานีนะคะ แบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ นั่นก็คือ สมุหพระกลาโหมและสองสมุหนายกนะคะ สมุหกลาโหมนะคะ เจ้าพระยามหาเสนา ตราประจำนะคะ คือตราคชสีห์ สมุหนายก เจ้าพระยาจักรีศรีองครักษ์ ตราประจำนะคะ คือตราราชสีห์ เวียง พระยายมราชนะคะ ตราประจำคือตราพญายมทรงสิงห์ วังนะคะ พระยาธมมาธิกร ตราประจำนะคะคือตราเทพยดาทรงพระนนทินะคะ หรือว่าพระโคนั่นเอง คลังนะคะพระยาโกษาธิบดีนะคะ ตราประจำคือตราบัวแก้ว นาพระยาพลเทพ ตราประจำนะคะก็คือตราพระพิรุณทรงนาคค่ะ เศรษฐกิจในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ สำหรับประชาชนทั่วไป สภาพเศรษฐกิจของคนไทยมีลักษณะเป็นเศรษฐกิจแบบยังชีพ เป็นการผลิตเพื่อการบริโภคภายในครัวเรือน และนำไปแลกเปลี่ยนกับสินค้าอื่น ๆ ภายในท้องถิ่นค่ะ รายได้ของรัฐนะคะ หนึ่ง ค้าขายกับต่างประเทศ สอง การเก็บภาษีอากรนะคะ สินค้าออกที่สำคัญได้แก่ดีบุก งาช้าง ไม้ น้ำตาล พริกไทย รังนก กระดูกสัตว์ หนังสัตว์ กระวาน และครั่ง ส่วนสินค้าที่นำเข้านะคะ ได้แก่เครื่องถ้วยชามสังคโลก ชา ไหม เงิน ปืน ดินปืน กระดาษ และเครื่องแก้วค่ะ การค้าขายกับต่างประเทศนะคะ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ การค้ากับต่างประเทศส่วนใหญ่ทำกับจีน รองลงมาก็ได้แก่ญี่ปุ่น ชวา สิงคโปร์ และอินเดียค่ะ เป็นการค้าขายโดยใช้เรือสำเภาทั้งสิ้น มีทั้งเรือสำเภาหลวงและเรือสำเภาเอกชน อยู่ในความกำกับของกรมท่า ทั้งหมดเลยนะคะ สำเภาหลวงที่ปรากฏชื่อในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะ หรือว่ารัชกาลที่หนึ่งมีสองลำนะคะ ได้แก่เรือหูสงและเรือทรงพระราชสารนะคะ ภาษีอากรที่ได้จากภายนอกประเทศนะคะ หนึ่ง ภาษีเบิกร่องหรือภาษีปากเรือ คือ ภาษีที่เก็บจากเรือสินค้าต่างประเทศ โดยคิดจากขนาดความกว้างของปากเรือ สอง สินค้าผูกขาด คือ สินค้าที่รัฐบาลผูกขาดเป็นผู้ซื้อขายแต่เพียงผู้เดียว ห้ามมิให้ราษฎรผู้ใดซื้อหรือขายสินค้านั้นๆ เพื่อความปลอดภัยและความมั่นคงของประเทศนะคะ อย่างเช่น อาวุธปืน กระสุนปืน และดินระเบิดค่ะ สาม สินค้าต้องห้ามนะคะ คือสินค้าที่หายากและมีราคาที่แพงมากๆเลยนะคะ เป็นสินค้าที่ต้องการของต่างประเทศค่ะ เช่น งาช้าง รังนก ฝาง กฤษณานะคะ ทำไมถึงห้ามสิ่งเหล่านี้คะ อย่างเช่น อาวุธปืน กระสุนปืน และดินระเบิดใช่ไหมคะ เพราะว่าจะทำให้มีการทำร้ายร่างกายนะคะ หรือว่ามีการทำให้เสียชีวิตถ้าเกิดการขายได้โดยง่ายนะคะ เมื่อตกไปอยู่ในมือของคนที่ไม่ดีนั่นเองค่ะ สภาพสังคมและวัฒนธรรมนะคะ แบ่งประชาชนเป็นสี่ชนชั้นนะคะ ชนชั้นที่หนึ่งเลยก็คือ ชนชั้นเจ้านายค่ะ ได้แก่พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ สอง ขุนนางและข้าราชการต่างๆค่ะ พวกนี้มีความเป็นอยู่ดี ฐานะร่ำรวย มีสิทธิพิเศษหลายอย่างค่ะ ชนชั้นที่สามนะคะ คือไพร่ เป็นชนชั้นส่วนใหญ่ของประเทศ ซึ่งประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นหลักค่ะ ชนชั้นที่สี่ก็เลยก็คือ ชนชั้นทาสนั่นเองนะคะ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะคะ มีการสังคายนาของพระไตรปิฎกนะคะ พระไตรปิฎกคือพระคัมภีร์บรรจุพระธรรมคำสั่งสอนทั้งปวง ในพระพุทธศาสนา เมื่อกรุงศรีอยุธยาล่มสลายลง คัมภีร์เหล่านี้ได้ถูกทำลายสูญหายไปบ้าง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือว่ารัชกาลที่หนึ่งนะคะ จึงมีพระราชดำรัสนะคะ ให้มีการชำระพระไตรปิฎกคือ มีการทำสังคายนาขึ้นที่วัดมหาธาตุนะคะ ใช้เวลาประมาณ ห้า เดือนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพของพระไตรปิฎกนั่นเองนะคะนักเรียน เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สองนะคะ มีการฟื้นฟูประเพณีนะคะ ได้แก่ประเพณีเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะคะ พระราชพิธีโสกันนะคะ พระราชพิธีพระเมรุมาตรนะคะ พระราชพิธีฉัตรมงคล และพระราชพิธีสมโภชช้างเผือกค่ะ ถือว่าเป็นพระราชพิธีที่สำคัญทั้งสิ้นเลยนะคะ และอีกพิธีหนึ่งนะคะ ที่เป็นที่กล่าวขานในสมัยรัชกาลที่สองนะคะ นั่นก็คือพระราชพิธีอาพาธพินาศค่ะ เป็นพระราชพิธีที่เกิดขึ้นในต้นกรุงรัตนโกสินทร์ในพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสาม ในสมัยรัชกาลที่สองนะคะ เพื่อปลุกปลอบราษฎรเมื่อเกิดอหิวาตกโรคระบาดทั่วพระนคร มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก จนเผาศพแทบไม่ทันเลยนะคะ นักเรียน ก็คือในสมัยก่อนนะคะ ในสมัยของรัชกาลที่สองเนี่ยเกิดโรคระบาดนะคะ หรือว่าโรคอหิวาตกโรค หรือเรียกอีกภาษาบ้านๆว่าโรคหานั่นเองค่ะ ศพกองสูงกันอยู่ที่วัดสระเกศ และมีอีแร้งมาจิกกิน เป็นที่น่าสังเวชใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ จนมีคำกล่าวขานว่าแร้งวัดสระเกศนะคะ ก็คือว่าเมื่อศพเยอะมากๆและเผาไม่ทันนะคะ ก็จะมีแร้งมาจิกกินศพนั่นเองค่ะ ความสัมพันธ์กับตะวันตกในสมัยของกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ฝรั่งนะคะ ชาติแรกที่เข้ามาติดต่อกับไทย สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ เป็นชาวโปรตุเกสค่ะ ชื่อว่าอันโตนิโอเดวีเซนนะคะ คนไทยเรียกว่าองคลวีเซนนะคะ เป็นกงสุลโปรตุเกสประจำประเทศไทยนะคะ ก็คือคาร์ลอส มานูเอล ซินเวียราค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน กับการเรียนรู้เกี่ยวกับกรุงรัตนโกสินทร์ทั้งทางด้านการปกครอง ความสัมพันธ์ และเศรษฐกิจนะคะ นักเรียนอย่าลืมนำความรู้ที่ได้ไปทำการบ้านและส่งคุณครูทางไลน์ด้วยนะคะ